สวัสดีครับรายการ คำสำคัญเพื่อเข้าใจประเทศจีนซีรีส์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง วันนี้เรามาถึงสาระสำคัญของความร่วมมือ ซึ่งเราพูดกันสั้นๆว่า5เชื่อม ใน5เชื่อมนี้ ผมก็จะเริ่มด้วยเชื่อมแรก คือประสานนโยบาย การเชื่อมนโยบายเนี่ยถือว่าเป็นหลักประกันอันสำคัญยิ่ง ในความสำเร็จ ของการเชื่อม ใน4ส่วนที่เหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเชื่อมนโยบายนั้น ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนและการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ การสร้างความไว้วางใจในเชิงนโยบาย รวมถึงความไว้วางใจในสิ่งที่เป็นข้อตกลงต่างๆการที่จะไว้เนื้อเชื่อใจหรือ เชื่อใจกันนั้น เราใช้ภาษาอังกฤษว่า trust เพราะฉะนั้นจะ trust กันได้เชื่อใจกันได้ก็ต้องอยู่บน truth คือบนความจริง ความจริงนั้นไม่ใช่เฉพาะข้อมูลความจริงแต่เป็นความจริงใจ หากันละกัน ต่อเนื่องจากสิ่งที่ผมพูดไปแล้วก็คือว่า เมื่อเราสามารถที่จะเพิ่มพูนหรือเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นั้น ทางด้านการเมือง ก็จะเป็นหลักประกัน ให้กับ หน่วยรองอื่นๆที่ดำเนินการต่อไป สาระอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากในการเชื่อมนโยบายก็คือจำเป็นจะต้องช่วยกันแสวงหาจุดยืน ร่วมกัน รวมถึงการ สงวนข้อคิดเห็นที่แตกต่างอย่างมากเอาไว้ ซึ่งก็คงตรงกับ ภาษิตจีนที่บอกว่าชิวถง ฉุนอี้ ความแตกต่างในเชิงของ นโยบายเป็นธรรมดาต้องมีของแต่ละประเทศเพราะว่ารัฐบาลแต่ละรัฐบาลขึ้นมาก็จะให้ลำดับความเร่งด่วนที่สำคัญ แตกต่างกัน แต่ความเหมือนกันก็คือเป้าหมายเพราะฉะนั้นจุดร่วมที่ผมพูดเนี่ยก็คือต้องแสวงหาจุดร่วมที่เป็นเป้าหมายอย่างเดียวกันเอาขึ้นมาพูดกันบ่อยๆและเป้าหมายก็มีทั้งเป้าหมายในระดับมหภาคและจุลภาค เพราะฉะนั้นความสำคัญอีกอันหนึ่งของการเชื่อมนโยบายคือว่าจะต้องเข้าใจปฏิสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ระหว่างมหภาคกับจุลภาค มหภาคเป็นเรื่องของรัฐบาล เป็นเรื่องของภาพรวมในส่วนใหญ่ในเป้าหมายใหญ่ ในขณะที่จุลภาคก็จะเป็นเหมือน ยุทธวิธีหรือกลยุทธ์ที่จะให้สำเร็จมหภาคซึ่งจะต้องประสานกัน เรื่องของจุลภาคเป็นเรื่องของ ภาคเอกชน ของชุมชนวิสาหกิจต่างๆซึ่งจะต้องสอดคล้องกับในประเทศ พูดง่ายสอดคล้องกับรัฐบาล เมื่อสอดคล้องกันแล้วรัฐบาลแต่ละประเทศที่อยู่ในแถบ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปเทียบเคียงยุทธศาสตร์ของประเทศของตัวให้เข้ากับ BRI ให้เข้ากับยุทธศาสตร์ของภูมิภาคตัวอย่างของไทยก็คือเรามียุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่ตะวันออกหรือเขตพิเศษตะวันออกหรือที่เรียกว่า EEC เราก็จะต้องให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การ เชื่อมโยงหรือยุทธศาสตร์ การทำอาเซียนให้เป็นศูนย์กลาง ยุทธศาสตร์นี้จำเป็นจะต้องสอดคล้องกับ BRI หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเช่นกัน เมื่อสามารถทำให้สอดคล้องกันได้ พื้นที่ก็จะสอดคล้องกับประเทศประเทศก็สอดคล้องกับภูมิภาคภูมิภาคก็สอดคล้องกับโลก นี่แหละครับที่เราเรียกว่า เราจะต้องแสวงจุดร่วมและก็สงวนจุดต่าง สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือว่าแต่ละประเทศก็จะต้องไปกำหนดแผน กำหนด ที่เรียกว่าเป็นมาตรการ จนกระทั่งไปถึงได้กลไก กลไกในสำคัญเพราะเป็นตัวผลักดันให้ มาตรการเกิดขึ้นไปสู่เป้าหมายของแผน ยิ่งถ้าเราได้กลไกร่วมกันในแถบหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางสิ่งที่จะตามมาก็คือเราได้เวทีในการเจรจาร่วมกันจนก่อนที่จะเกิดโครงการ โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่มีผู้ ได้เสียจำนวนมาก มีหลายประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง และ โครงการขนาดใหญ่มีโอกาสที่จะเกิดปัญหามากเพราะฉะนั้นกลไกจึงมีหน้าที่สำคัญ2ประการคือทั้งมีหน้าที่ในการที่จะเจรจาร่วมกันแล้วก็หน้าที่ที่2คือแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นร่วมกัน ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ ก็เชื่อได้ว่าเป้าหมายแห่งหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่จะไปเชื่อมจุดต่างๆอีก4เชื่อม จะเกิดผลสำเร็จเพราะฉะนั้นการที่จะไปสู่ประชาคมโชคชะตาร่วมกันได้ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีส่วนร่วมกันจริงๆร่วมที่ว่าก็คือ มีสุข ร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน เมื่อถึงจุดนี้ก็ขอ ตั้งคำถามกับท่านทุกท่านไปอีกครั้งหนึ่งครับ และจริงๆแล้วท่านเห็นแล้วยังและท่านคิดว่าทำไมจึงต้องมีการเชื่อมทั้ง5เชื่อมและทำไมจึงต้องเชื่อมประสานทางด้านนโยบายก่อนอื่น นี่แหละครับก็ฝากกันไปคิดนะครับแล้วก็ให้ข้อคิดผมมาด้วยกันแล้วกันขอบพระคุณมากครับ